โอเคพร้อมนะคะ โอเคค่ะพูดถึงความสัญญาความร่วมมือในครั้งนี้หน่อยค่ะ เรื่อง ปีนี้เป็น
โภคภัณฑ์ เข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ทางด้านอาหาร ทางด้าน สื่อสารทั้งหมดนะครับ รวมไปแล้ว7ปีนะครับปีนี้เราก็ ได้ ทั้งอาหาร นะครับดึงศักยภาพของทางเครือโภคภัณฑ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ เอาอาหารยอดฮิตของเรานะครับมาให้ ทุกท่านนะครับแล้วก็สตาฟแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ไป เชียร์และไปแข่งขันนะครับที่เขมรในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ปรับปรุงแอปด้วยนะครับให้ทุกคน ดีขึ้นมาเพราะว่าทุกปีที่เรามีการแข่งขันเนี่ยเราก็ พยายามให้ ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นมาทุกๆครั้งนะครับ ตัวแอปเราก็ปรับปรุงมาดีขึ้นดีขึ้นทุกครั้งไม่ว่า ดูเมนูนะครับปีนี้เมนูเราก็มากขึ้น ในการ สั่งอาหารในการส่งอาหารนะครับรับส่งอันนี้เราก็เตรียมไว้พร้อมนะครับ ทางด้านสื่อสารแน่นอนครับเราก็ให้กำลังใจนะครับให้นักกีฬาทุกคนใช้ โรมมิ่ง 5G แล้วก็ Data ฟรีนะครับตลอดระยะการแข่งขัน ปีเริ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ทาง True Health นะครับ ซึ่งผ่านแอปพลิเคชันหมอดี ให้ คนนะครับนักกีฬา นะครับสตาฟทุกคนลองใช้ดูนะ เหมือนกับ อยู่ในบ้านของเรา ยุคดิจิทัลแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการทำ
อันนั้นไม่ได้
การเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างทำงาน
อ๋อก็รู้สึกดีมากเลยครับที่ทางเครือ เจริญโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็บริษัทในเครือเนี่ยสนับสนุน ทั้งทัพโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกนะครับ เพราะว่านักกีฬาเราจะเป็นนักกีฬาปกติหรือนักกีฬาพิการนะครับเราก็เก็บตัวกันมานานนะครับยิ่งช่วงโควิดเองนักกีฬาของเราเองก็ไม่มีโอกาสได้ออกไปแข่งขันข้างนอกเยอะ อันนี้ก็ถือเป็นเวทีหนึ่งที่เราเก็บตัวมานานออกไปแข่งขันไปโชว์ภาพใน โลกนะครับแล้วก็เป็น สำหรับ พาราลิมปิกและโอลิมปิกเอง ที่ปลายปีนี้ก็ต้องมีแข่งเอเชียนเกมต่อหรือเอเชียนพาราเกมนะครับ ก็เป็นโอกาสด้วยที่นักกีฬาหน้าใหม่เองที่ยังไม่เคยไปแข่งในระดับนานาชาติได้ออกไปแข่ง ไปทำคะแนน พร้อมไปรู้ว่า เวที
ทางด้านนั้นล่ะคะ
เชิญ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 เลยเชิญเลย ก็ ในการ อาหารในสิ่งที่เราเคยชินกันอยู่และเป็นกำลังใจที่สุดก็คือ ของสื่อสารใน ที่จะต้องโทรกลับเข้ามา ที่เราได้รับมาต่อเนื่อง 7 ปีตลอดเวลาและหวังอย่างยิ่งอยากจะให้ทาง CP เนี่ยก็ สนับสนุนต่อ นะฮะตลอด ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก